หมอบีทูตสื่อธรรม นะอืมที่กำลังเป็นประเด็นเป็นกระแสในตอนนี้ นะ <coughs> หมอบีเนี่ยนะ ความรู้อ่า มุมมองของอาตมานะ อาตมามั่นใจนะ ว่าหมอบี ไม่ได้ไม่ได้ผิดเอาพูดอย่างเงี้ยกูไม่มีอะไรจะเสียอยู่แล้ว กูความรู้สึกของกูนะ อืมหมอบีเป็นผู้ที่ เข้าใจในพระพุทธศาสนาคนหนึ่งเลยทีเดียวเชียวนะ ตอน ตอนที่อะไรอ่ะไม่สบายใหม่ๆเนี่ยอาตมายังคิดเลยว่าโอ้ย แล้วก็มาเหมือนกับว่าจะไปที่ชอบที่ชอบอะไรแบบเนี้ยอาตมายังคิดเลยว่าโอ้ยคนดีๆคน คนอย่างเนี้ยเนี่ยหายากอย่าเพิ่งตายเลยอย่าเพิ่งไปไหนเลย เนี่ยอยู่เผยแผ่ธรรมะอยู่ช่วยเหลือชาวอยู่ช่วยโลกก่อนนะอาตมายังคิดงี้อาตมาอาจจะคิดผิดก็ได้ หรือว่าอาตมาอาจจะตาถั่วก็ได้ เขาจะผิดหรือยังไม่ผิดไม่รู้ เพราะเขายังไม่ได้ออกมาอธิบาย มีแต่ อีกฝ่ายโจมตีใช่ไหมเดี๋ยวรอให้เขาออกมาก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวรอดูต่อไป อาตมาพูดแค่นี้แหละอืมว่าอาตมาก็มั่นใจเหมือนกัน อาตมาไม่รู้จักเขานะแล้วเขาก็ไม่รู้จักอาตมาแต่อาตมาบอกว่าคนเนี้ย เข้าใจธรรมะคนที่เข้าใจธรรมะ กับคนที่ ฉลาดธรรมะ คนที่เข้าใจในพระพระพุทธศาสนากับคนที่ฉลาดในพระพุทธศาสนามันแตกต่างกันนะ หมอบีนี่จัดอยู่ในประเภทเข้าใจในพระพุทธศาสนา เออเข้าใจเข้าใจในพระพุทธศาสนาเข้าใจไหมคนอย่างเงี้ยหายาก เอออาตมาชื่นชมเลย นะ อืม <coughs> กับคนที่ฉลาดในพระพุทธศาสนาฉลาดในพระพุทธศาสนาคือฉลาดในอะไรพระไตรปิฎกพระนั่นแหละ พระอภิธรรมพระสูตรพระวินัยอะไรก็ตามแต่สามารถที่จะยก พระสูตรนั้นพระสูตรนี้ขึ้นมาพูดได้ตาม ตามคัมภีร์ตามหนังสือที่ตัวเองเรียนมานั่นคือจัดอยู่ในประเภทฉลาดในพระพุทธศาสนา อืมแต่เข้าใจ มากน้อยเพียงใดอาตมาก็ไม่รู้แต่หมอบีนี่ก็จัดอยู่ อันดับต้นๆเหมือนกันในประเทศอ่าพูดอย่างเงี้ยว่าเข้าใจในพระพุทธศาสนา ได้ดีเลยทีเดียวเชียวแหละ <coughs> นะ อืม เนี่ยอยากให้ญาติโยมไปดูเนี่ยตัวอย่างอาตมาไม่รู้หรือถูกผิดเขาจะถูกจะผิดยังไงทางกฎหมายมันมีช่องโหว่ช่องอะไรเยอะแยะคนอย่างนี้มารก็ต้องมี คนอิจฉามีเยอะทำเป็นธรรมดาเรื่องวัดเรื่องวาด้วยเหมือนกัน วัดวาไหนที่ยุ่งเกี่ยวกับเงินทองไม่ว่าวัดนั้นจะดีแค่ไหนก็ตามแต่จะช่วยเด็กช่วยผู้ยากไร้แค่ไหนก็ตามแต่ มันก็ต้องมีอีกคนที่มันเป็นมารเนี่ย ต้องหาช่องโหว่ช่องทางที่จะไปตรวจสอบที่จะไปตุ๊ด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 นั่นนี่ อืม ถ้ามันยุ่งเกี่ยวกับเงิน เพราะฉะนั้นพระพุทธองค์ก็ทรงตรัสตั้งแต่ที่แรกแล้ว ถ้าว่าไปยุ่งเกี่ยวกับเงินไม่ว่าจะดีหรืออะไรก็ตามแต่ถ้าว่ามีเงินเข้ามาเกี่ยวข้อง มันก็ย่อมจะมีทางโลกเข้ามา เพราะมึงเอาทางโลกเข้ามาในทางธรรม มันทางโลกเขาก็ต้องมาตรวจสอบอย่างเงี้ย อืม เพราะคนที่คิดแบบโลกโลกมันจะคิดแบบทางธรรมไม่เป็น จริง นะ เออพวกนักวิชาการครูบาอาจารย์ตามอะไรพวกนักวิทยาศาสตร์นัก อะไรวิเคราะห์นั่นนี่นี่นั่น ส่วนมากคนเหล่านี้เอาพูดตรงๆไม่นับถือศาสนาใดๆหรอก แต่เชื่อมั่นในตัวเองศาสนาของตัวเองนะ อืมมีศาสนาแต่ในบัตรประชาชนพูดแค่นี้นะ เออนักวิชาการเพราะฉะนั้นอาตมาไม่ค่อยคุยกับพวกคนพวกนี้ มันมันยังจิตวิญญาณมันยังมันมันไม่เข้าใจอ่ะ พวกนี้พวกนี้เขาจะจะอาศัยหลักฐานเหมือนพวกนักวิทยาศาสตร์ต่างๆต้องพิสูจน์ได้ต้องอาศัยหลักฐานต้องอันนี้นัก อ่ากฎหมายอะไรพวกนี้ ต้องพิสูจน์ได้ต้องอาศัยหลักฐานต้องนั่นนี่นั่นนั่น เออเอามาประกอบกัน ต้องสามารถพิสูจน์ได้ เป็นหลักเป็นการเนี่ยพวกเนี้ยมันจะคิดอย่างนี้ นะ อืม อาตมาอยากพูดเยอะกว่านี้เดี๋ยวให้รอให้หมอบีเนี่ย ออกมาอธิบายก่อนนะ อืมว่ามันจะเป็นไปทางไหนแต่อาตมาก็มั่นใจของอาตมาถ้าอาตมาไม่ตาถั่วนะ อืมอาตมาจากมุมมองของอาตมาเอง เออ โดยการที่เท่าเท่าที่ สติปัญญาของอาตมาจะมี อืม อืมอาตมาจะมองผิดก็ได้หรืออาจจะมองถูกก็ได้ เพราะคำตอบมันยังไม่ ออกมา ตอนนี้มันยังเป็นแค่ การตรวจสอบข้อสงสัยสงสัยอะไรกันอยู่ นะ อืมรอดูต่อไป อืม นะ เออ แล้วถ้าว่าเรื่องมันกระจ่างแจ้งแล้วอาตมาก็อยากเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟัง อีกทีหนึ่ง เพราะมันจะไปกระทบกับคนอื่น เยอะไงมันไปกระทบเยอะถ้าอาตมาพูดก็พูดแรง อืม แต่ถูกฟ้องร้องขึ้นมาเนี่ยก็ไม่มีอะไรไปจ่ายเขานะไม่มีเอาตัวอาตมาไปได้เลย เอาไปขังกรงได้เลยกูก็จะไปนั่งกรรมฐานอยู่ในในคุกในคุกนั่นแหละถ้ามึงจะคิดมาฟ้องอาตมาเพราะอาตมาไม่มีเงิน ไม่ได้ถืองงถือเงินอะไรกับเขาถ้ามีเงินก็มีเงินมาเติมเนี่ยเติมเน็ตเติมอะไรมาเทศอะไรให้โยมฟังเนี่ย มีก็ใช้ไปมีใช้ไปมีก็มาจากไหนมาจากโยมแม่โยมอะไรแค่ไหนเงี้ยเงี้ยแหละอืม เออโยมน้าโยมอะไรเงี้ยมาถวายเพื่อจะมาเติมเนี่ยแล้วก็สบู่ยาสีฟงสีฟันโยมไม่เคยมาทำบุญอย่าอย่ามาอันนี้กับอาตมา เออไม่เคยสัมผัสอาตมาอย่ามา ว่านั่นว่านี่ว่าก็ตามแต่นะอาตมาก็ไม่ได้ว่าไม่ได้สนไม่ได้สนใจก็อย่างที่พูดมา อืม อืมมาไม่สนใจใครทั้งนั้นทั้งหน้าอินหน้าผมไหนทั้งนั้นแหละ นะ สนใจแค่พระพุทธเจ้าคำสอนของพระพุทธเจ้าเดินตามเดินถูกเดินตรงพอคำว่าไม่ได้สนใจคือ ไม่ว่าเขาจะว่าดีหรือว่าร้ายคือไม่ได้สนใจเข้าใจไหมคำคำเนี้ย ไม่ว่าจะว่าร้ายอาตมาก็ไม่ได้โกรธ ชมมาอาตมาก็ไม่ได้ว่าดีนะ ไม่ได้ดีใจและไม่ได้เสียใจอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่าตัวเองปลงได้ปล่อยวางได้ก็อย่างที่พูดมาหลายๆครั้งอาตมาเป็นคนอย่างนี้ อืม อืม นะพูดให้ฟัง อ่า หลังจากมาจากสงน้ำก็มาพูดว่าจะว่าจะพูดแต่เมื่อวานนี่แหละวันก่อนนะตั้งแต่เป็นประเด็นกันใหม่ๆแหละ แต่ ว่าจะไม่พูดเลยนะ อืมแต่มันก็ยังมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับศาสนาเกี่ยวกับวัดไงก็เลยมาพูดถ้าว่าเรื่องดารงดาราทะเลาะกันหรือเรื่องนักการเมืองอะไรจะทะเลาะกันอาตมาไม่พูดเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องทางโลกแต่ถ้าว่ามันอะไรมันข้องเกี่ยวกับวัดกับศาสนาอาตมาก็ขอมาพูดหน่อยขอมาพูดปกป้องหน่อย อืมพูดไปก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรหรอกเนี่ยอาตมาเพราะอาตมาไม่ได้คนเด่นคนดังไม่ได้คนที่ใครจะรู้จัก อะไรเงี้ยพูดไปก็เหมือนอยู่ในกลุ่มของเราเนี่ย อืม ว่าหมอบีเนี่ยเป็นผู้ที่เข้าใจในพระพุทธศาสนาคนหนึ่งเลยอาตมาขอชมอย่างจริงใจ เออ เออ เป็นผู้ที่มีปัญญาระดับหนึ่งเดี๋ยวรอเขาออกมา ชี้แจงออกมา อะไรให้คำอธิบายต่างๆนานาว่ามันเป็นอะไรยังไงยังไงแต่สุดท้ายแล้วอาตมาก็เพราะ ต้องแยกนะ กฎหมาย ทางโลก กับทางธรรมเอาเอาเอาทางโลกทางธรรมมันไม่เหมือนกันกฎหมายมีช่องโหว่อะไรเยอะแยะมึงจะเอาผิดแต่ยกอะไรมาเอาผิดนั่นเรื่องของกฎหมายแต่อาตมามุมมองของอาตมามองในทางธรรม อืมธรรมย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรมและอาตมาก็มั่นใจว่าธรรมก็ย่อมจะรักษาหมอบีเหมือนกันนะ เออธรรมย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรม พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ฉันใดย่อมเป็นฉันนั้นสุดสูสังนวเตปัญญังฟังให้ดีย่อมเกิดปัญญาขอเจริญพร